สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวดู ลำโพง อี พี นะครับ รุ่น เอ็ม หนึ่ง นะครับ Portable Wireless Speaker แบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มิลลิแอมป์ นะครับ สามารถเล่นต่อเนื่องได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ อืม อันนี้อยู่ในกล่องของเพิ่งมาส่งเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดู นะครับ ว่า พลาสติกแข็งแรงขนาดไหน นะครับผม แล้วก็ ตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เบื้องต้นพอเปิดกล่องมาก็จะเป็นมือจับนี้นะครับ มือจับ ด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือ นะครับ คู่มือมาหนึ่งชิ้นนะครับ พร้อมอุปกรณ์ ออกมานะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่โอเคเลยนะครับ เนี่ยมือผมนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่มาก น่าจะประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ยังไม่ถึง ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณเกือบๆหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ครับผม แล้วอุปกรณ์ที่ให้เพิ่มมานะครับ มีสายชาร์จ นะครับ จะเป็นสายชาร์จ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น สาย เอ ยู เอ็กซ์ ครับ แถมมาให้นะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสวยเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นผ้า นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นพลาสติก นะครับผม พลาสติกก็ อยู่ในลักษณะ ก็กึ่งกึ่งเกรด A นะครับ แต่ว่าประมาณเกรด B อะครับ ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมาย ค่อนข้างเสียงจากฟังจากเสียงนะครับ นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีช่อง เบส นะครับผม แล้วก็ รูนะครับ รูชาร์จแบตตรงนี้มีรู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับ เป็น รูเสียบการ์ดนะครับ เอส ดี การ์ดนะครับผม แล้วส่วนตรงด้านหน้านะครับ นั่นจะเป็นช่อง ปิดเปิดนะครับผม ปิดเปิด อันนี้เป็นเร่งเสียง ลดเสียงนะครับ อันนี้เป็นช่องกด play pause นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มโหมด นะครับผม เป็นปุ่มโหมด โอเคครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สวยเลยทีเดียว ไม่ใช่ค่อนข้าง นะครับ ก็สวยเลย นะครับผม แล้วก็ ราคา ส่วนเรื่องราคานะครับ ผมขอไม่เอ่ยดีกว่า เพราะว่าแต่ละร้านขายราคาต่างกัน เดี๋ยวไม่อยากจะ ไป อันนี้กับทางร้านมากมาย แต่ส่วนพลาสติกดูมันจะ อันนี้หน่อย เปราะบางนิดๆนึงนะครับ ต้องระวังนะครับ จะขนไปไหนไป ใช้ถ้าอยู่กับที่อ่ะทนแต่ว่าเวลาใครจะขนไปฟังนู่นนี่นั่นก็ระวังนิดนึงนะครับ ก็เวลาเปิดก็กด ค้างไว้นะครับ มันจะ มันจะมีเสียงขึ้นโอเคเสียงเบส ดังดีเลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้เลยส่วนถ้าลองฟังเสียงเดี๋ยวผมขอไม่ลองนะครับเพราะว่าตอนนี้ อัดก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้วเดี๋ยวห้องข้างๆเขาจะด่ากันแต่ จากที่ยินเสียงเปิดเครื่องก็โอเคครับเสียงดัง ฟังชัดเสียงแน่นดี นะครับเพื่อนๆคนไหนลองอยากจะลองไปซื้อใช้ดูก็ เบื้องต้นบอกเลยคุ้มครับ ผมว่าคุ้มมากนะครับในราคาแค่นี้ นะครับก็ ลองไปหาเล่นดูนะครับ ครับผมงั้นก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ